ผบ.ทบ.ไม่ปฏิเสธส่งชื่อ เจ็ด ทหาร ให้ปปช.ตรวจสอบปมน้ำมันหาย ชง สุทิน ลงนามคำสั่งย้าย เจ้ากรมสรรพาวุธ ช่วยราชการ วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บกทบพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบปมน้ำมันหาย สองแสน ลิตรว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนและให้ส่งผลการสอบสวนภายในวันศุกร์นี้โดยเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาตนเซ็นแค่คำสั่งเดียวคือมอบอำนาจให้ผู้ช่วยผบ.ทบ.ไปทำหน้าที่อะไรบ้าง ส่วนคำสั่งจะออกมาเป็นเช่นไรขอให้ตนเห็นผลการสอบสวนก่อนย้ำว่าไม่นาน พลเอกเจริญชัยไม่ตอบคำถามกรณีเตรียมส่งรายชื่อทหารเจ็ดนายที่เกี่ยวข้องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ตรวจสอบรวมถึงเตรียมเสนอให้นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงนามให้พลโทสุธาอดุลฐานานุศักดิ์เจ้ากรมสรรพาวุธหารบรไปช่วยราชการราชการสำนักงานเลขานุการกองทัพบก